Cash
แคท
กล่องไหน
Beginner Scroll
50เลยเพื่อน
ทีละ50นะ
เราต้องจัดหนักๆเลย <laughs> ไปเปิดทีละชุดทีละ 50ใบ
เฮ้ยมันครบ 50ป่ะวันเนี้ยอ่ะอัน
50อ่ะ
เอาไว้เอามึงจะเอาไว้ในช่องดีกว่า
แรกนะ เอาไว้ช่อง F9 เลย
เอาแล้วแต่มึงแล้วแต่สะดวกเลย
F9 แห่งโชคชะตา
ทีละอัน
อันที่หนึ่งปึ๊บ
ปึ๊บ
คาฟ้า
คาฟ้า10 อันสองนะครับ
คาฟ้าครับ10 อัน
ปึ๊บ
Light White Potion
ไลท์ไว้
ไรไว้ไรไว้เฮ้ยอันนี้มีราคาอันนี้มีราคา
อันนี้มีอันนี้ได้
โอเค อันต่อไป คาฟ้าโอ้ยเหี้ยแม่งเกลือสัตว์
ครับ
Mental Potion คืออะไรวะ
เอ้ยบูบูไปปั๊มไปปั๊มไปปั๊ม
บูบูบู บูบูได้บูได้
ดีเหรอ
ได้
รอดรอดรอด
คาฟ้า
30แล้วนะ
เอามาหาพ่อมคาฟ้า
30แล้วนะ 30แล้วนะ
Red Booster
โอ้
เฮ้ย
คืออะไรวะ Red Booster
ไม่ มีอะไร
อ๋อ
Light White
ไลท์ไว้อะมีราคา
อะไรไว้ อะไรนะ
Light White อีกแล้ววะ2อัน
เออ
เฮ้ย
Life Insurance
ไลท์จะเล่น
สกอร์
เอาไปทำเหี้ยอะไรวะ Life Insurance
โคตรไร้ประโยชน์เลย เฮ้ย
Unlimit Fire Wing 1 วัน
โอ้โห
อุ้ย
ไอ้
ไม่อันนี้วิ่งไม่จำกัดแค่นั้นเอง
แค่วันเดียว
เฮ้ยแต่มีราคาอยู่มีราคาอยู่
มีราคามันใช้ประโยชน์ได้เยอะ
Red Booster
เลดบูท
Increase Agility Level 10
ว้าย
คาฟ้า
เนี่ยดูดิเขาชื่อขึ้นกันเนี่ยเมื่อไหร่บรฟชื่อจะขึ้น
เลดบูท
Red Booster Korean Rice Cake ข้าวปั้นเหรอ
เค้กข้าวปั้น
โอ้โหเขาพัน
เอ้ยเพิ่งได้บูมา10
โหย
ขวดเองอ่ะ
Mental Potion มันดีกว่า Blue Potion ไงวะ
มันอ่ะไม่รู้ว่า
เยอะกว่า
ไหนขอดูหน่อยดิ
ต้องคลิกดูมันอาจจะแบบ
ชม
มันดีกว่าไงวะ MSP 10% ลดปริมาณการใช้
อ๋อ
SP ลง
มันตั้งมันปั๊มเอง
อ๋อ เป็น buff เหรอ
ใช่30 นาที
โอเค กดไป
ถือว่ามีราคาเฮ้ย
Armor Shadow คืออะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเสื้อดู
เสื้อ เดี๋ยวค่อยดู
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเฮ้ย
เฮ้ย ดูเลยเฮียอะไรอ่ะอ๋อ
มันต้องส่องก่อน
ต้องส่องต้องส่องต้องส่อง
ต้องส่องอ๋อต้องส่อง
แว่นไงแว่นส่องเลย
ไม่เป็นไรแว่นมีแว่นมี
งั้นเดี๋ยว มีป่ะ มี
นี่แถมมาเยอะ
ชึบ ได้อะไรวะ
เฮ้ยเสื้ออะไรอ่ะ
Lucky Armor คืออะไรอ่ะ
โอ้โหเสื้อรักไม่เท่าไหร่
เสื้อรักโอ้
เสียดายว่ะ
โอ้เฮียกากไอสัตว์
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เย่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 
เพราะมึงไงชิว
อ้าวเออกูผิด
ไปต่อ
Mental Potion
ครึ่งหนึ่งแล้ว
เฮ้ย
5
นะครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ครึ่งละ
Mental Potion คาฟ้า
คาฟ้า
Light White
โอ้ย
คาฟ้า
โอ้ ย
Mental
วันนี้ไม่นอนวันนี้ไม่นอนห้องน้ำก็ลงรถเหรอวะ
Light Booster Red Booster ไปทำอะไรกูข้องใจมาก ไหนวะ
อะไรอันนู้นเออ
โบ๊ท60 อัน
เนี่ยนะ
นี่ไง status ไง
ATK
ช่วยเพิ่ม status ระหว่างกัน
ใช่
เพิ่ม ATK
เอาไว้เวลไว้อะไรอย่างงี้ไง
ก็เก็บไว้เก็บเลเวลก็ดีนะ
ใช่เออดี
ก็ได้
AGI 10 Red Booster AGI
เลดบูท อืม
คาฟ้า
อืม
คาฟ้า
ถามว่า
อื
Booster
ม
ไอ้
AGI
อืม
Booster ไว้ โอ้โหไอสัตว์แม่งแต่ละอย่าง Red
เค็มอ่ะรู้สึกเป็นไตไงไม่รู้อ่ะ
โอ้ยเฮียแม่ง Light White Red Booster Light White ไอต่อมึงได้ลองเปิดดูยังวะ
ฮะยัง
แล้วที่มึงเปิดวันก่อนอะไรอะ
มันเป็นอีกอันหนึ่งเดี๋ยวมึงได้เปิดอยู่
เอ้ยอันนั้นหมวกอันนั้นหมวก
AGI
อืม
Light White
สองกล่องอึ๊บ
สุดท้ายนะ
เออ
เออ
โอ้ยโคตรเข้มมึงเป็นไตแน่
เว้ย กูยังจะควรเปิดต่อดีไหมเนี่ย
ๆมึงเปิดอีกกล่องหนึ่งมึงเปิดอีกกล่องหนึ่งเลย
จอง เปิดหัว
เปิดหมวกนะ
เออ
อ่า
สัก30ก็พอ
30 ไป 20,000 โชะ
เนี่ยอันเนี้ยอันนี้จะได้แต่หมวกนะ
อันนี้จะเป็นหมวกอย่างเดียว
หมวกล้วนนะ
ใช่
เออแต่ขายได้
F8
อ่า
F8 แห่งโชคชะตา
หมวก ไม่มันจะเป็นแล้วแต่ว่ามึงจะของมึงจะได้อะไรเว้ย
เนี่ยถ้าจะเกลือก็จะเป็นแบบเนี้ยใส่หนวดกูอยู่เนี่ย
เอานะ เริ่มนะ
อ่ะ
อ่า เดี๋ยวค่อยไปส่องเดี๋ยวค่อยไปส่อง
Cap เดี๋ยวค่อยส่อง
เดี๋ยวให้ลอง
เดี๋ยวค่อยไปส่องเอากดไปก่อนก็ได้หมวกหมวก
Headgear
หมวก
Circlet
เฮ้ย
Hat
ถ้าเป็นโบอ่ะจะลุ้น
Cap
อืมถ้าเป็นโบ
เพราะว่า
Headgear
จะลุ้น
มันอาจจะเป็นปาก
อืม
Hat Hat
น้ำหนัก
เฮ้ย
โบ
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมา
เอ้
ก่อนนะก่อนแล้ว
แล้วมาแล้ว
ย
ก่อนแล้วก่อนแล้ว
อันเนี้ยลุ้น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 
ลุ้นลุ้นลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
อันนี้มีลุ้นละ
เฮ้ย
กลา
เฮ้ยแว่น
เฮ้ย
เฮ้ยแว่นแว่นแว่น
เฮ้ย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 หายาก
วัน
แว่น
นะเว้ยแว่นอ่ะ
แว่นเฮียอะไรวะ
แว่นหายากจริง
เออเดี๋ยวค่อย
เออ
เดี๋ยวค่อยไปดูแว่นหา
ว่ากัน
ไอ้เฮียมันเสียงดังชิบหายเลยเฮียลุ้น
ยากจริง
ลุ้นลุ้นลุ้นก็เรียกลุ้นลุ้น
ลุ้น Headgear Cap
ครับ
เอ้
เฮ้ยได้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 
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
ย
อยู่ได้อยู่
เยอะได้ได้ได้
Headgear Cap Hat
แอด
Hairband
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
เฮ้ยเฮ้ยอันเนี้ยลุ้นอันเนี้ยลุ้นอันเนี้ยลุ้น
Hairband Hairband ก็ลุ้นนะ
อันเนี้ยลุ้น
เอ
Accessory โบ
อ
ได้เยอะเว้ย
หมวก
เฮ้ยหมา
เฮ้ยปิดปากเฮีย Iron Cane ปะวะ
เฮ้ย
ปากเหล็กปะวะ
ไม่
น่าจะเป็นพวกของไนท์พวกอะไรอย่างเงี้ย
Cap Hat Headgear Hairband Cap
แล้ว
Hat
แล้วต่อไปก็เอาไอ้นี่ไปใส่ช่องเลยเอาแว่นขยายไปใส่
Hat
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่องแล้วอย่าดู
หน้ากาก
หน้ากากหน้ากาก
หน้ากากวะ
อืม อีกอันอีกกล่องนึงแล้วก็เอาแว่นขยายไปใส่
Headgear หมดละ แว่นขยายมี 43 อันเองวะ
แล้วอย่าเพิ่งเปิดนะมึงกดเลยกด
กด
ไปเลยเออ
มึงเอา cap ก่อนมึงเอา cap ก่อนเปิด cap ก่อนเปิดให้หมดก่อน
อ่า
เปิดให้หมดเลยเหรอ
เปิด cap เปิดเปิด cap ก่อนเปิด cap อย่างเดียวก่อน
เปิดไปแล้วเปิดไปอันนึงแล้ว
ไม่ก็มึงส่อง cap กับ hat ให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วเราจะ
อ่า
อ่ะ
ไม่ค่อยแยก
เออ
กด
ชิ้นกัน
อ่ะอย่างเงี้ยนะ
เอ้ยเอา
เออมึงเปิดให้หมดไปเลย
ส่องให้หมด
เออเปิดไป
ก็ได้
เปิดให้หมดไปเลย
เลยเปิดไปเลย
เปิดให้หมดไปเลย
แล้วเดี๋ยวก็ไปเปิดหน้านู้นลุ้นเอาทีเดียว
ไม่แต่อ c เซสซอรี่กับไอเนี่ยอย่าเพิ่งลุ้นนะ
โบอ่ะ
เอามันเปิดไปแล้วไม่เป็นไร
เออเปิดไปเปิดไปเลย
เปิดไปเลย
จะได้รู้ว่า
ไอ้เหี้ย
ไตไม่ไต
ไตไม่ไต
เบขอให้ เดือนนี้
อืม
ไม่ต้องกินเกลืออีกเลย
เอาเป็นว่าเดือนนี้ไม่เหลือแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง เกลือไปล็อตแรกแล้วไงสัตว์เกลือล้วนๆคุย
แล้วยังคุณยังอยากจะเปิดต่ออีกไหมครับคุณบรฟ
พอแล้วมั้งไอ้เหี้ย พอแล้วพอแล้ว อันนี้คือเติมเพื่อเก็บเวลครับ เอาของ
เติมเล่นๆนะครับอันนี้คือเล่น
เติมเล่นๆเมียไม่รู้ อย่าไปบอกเมียกูนะหมดละ
อ่ะไป
ๆก็เมียไม่รู้ก็นอน
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยของดีเยอะว่ะ
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยหมวกเยอะมากเลยอ่ะ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
แถวแล้ว
อันเนี้ย
เวอร์โก้ไดเฮ้ย นี่มัน ไอที่มึงได้ปะต๋อง
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะนี่อันเนี้ยที่สุ่มที่กูบอกมึงใช่
อันเนี้ยสุ่ม skill
อ๋อ มึงได้เหรอ
แพง
แล้วก็หู
Ice Ear Wing
เฮ้ยไหนลองใส่หูดู
นี่ไงที่
Flying Ear Wing
อันเนี้ยมีราคาอยู่ อุ้ยโดนัท
เฮ้ย
โดนัท
น่ารัก
เฮ้ยโดนัทแพงนะถ้าขายจริงๆคนอยากได้เยอะนะ
ก็ของมี
เฮ้ยเอเฮ้ย A2
กิฟฟอน บวกกิฟฟอน AGI บวก 2
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ticket นี่มีราคาครับผม
Attack Speed บวก 5
ใช่
มีราคาครับผม
รูประเด็นคือรูด้วย มีรู
Rabbit Magic Hat
อะไรก็ตามที่มีรู
และบิดนี่ก็พอ
Dex บวก2 AG บวก 2เอาให้นักนูใส่
ใช่
Yggdrasil Crown Vit บวก2ไอ้เฮียอิดวินใส่
วิท
Crusader ไป
นี่ฮิวเพิ่มผลฮิวเนี่ยถ้าใส่ครูแล้วฮิวเองนะ
พระใส่ พระกับพวกครู
Necromancer Hood Int บวก3ลด damage ดีๆทั้งนั้นเลยวะ
ใช่ เฮ้ยโอ้ย
หมวกของผู้อะไรวะ
ลดดีเลย์
ลด delay เวท 5% ไอ้เหี้ยแพงเดี๋ยวนี้
ไอ้เชี่ย
แต่มันเป็นหมวกอะ
ลด delay เวท
อินเอ้ยทำไมได้ของ
นี่ลดไล่
มงกุฎ
อินวะ
อีก
มาเป็นเซตเลย ปิ่น
เอ็น
อันนี้ปินปักเฮ้ยเจ้าชายกบเจ้าชาย
ปักผม
เจ้าชายกบ
กบ
รู
มีรูด้วยเว้ย
เอออลิดดอลิดดอนี่ก็มีราคา
อาริสดอ
นี่ไง
<laughs> การกึ่งมนุษย์
ใช่อันนี้สล็อต
สล็อตมา
สล็อตก็
AG
โอ้โห
สล็อตยิงมีรูด้วย
โซนิกโบเลเวล5เหรอ
ใช่ นี่ ที่เพิ่งกูได้
Flying Evil Wing อันนี้ให้มองใส่ Ice Ear Wing
ไหนใส่ ปีกโชว์หน่อยใส่ปีกโชว์หน่อย
นี่เรา
ใส่โชว์ใส่โชว์ งอ
อ๋อ
ใส่หน้าตาเป็นไงวะเลื่อนดิ
มองแทบไม่เห็นมึงหัว
มองแทบไม่เห็นเลย
แทบไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ฟ้า ก็มึงเสือกใส่หัวฟ้า
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฟรนช์ไฟ
มีทั้งเฟรนช์ฟรายทั้งโดนัทเลยเหรอ
ใส่แล้วเป็นไงอ่ะใส่แล้วเป็นไง
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อคาบ
<laughs> ข้ามไม่เฉย
แต่โดนัทอะแพงเพราะมันบวกเลือดอะ
ไอ้เหี้ย คาบไว้ทำไมวะ Little Angel Doll เด็กบวก3มีโอกาสไล่แกรนคอร์สเลเวล3
โอเค
เดี๋ยว
เฮ้ยหมวกดีๆทั้งนั้นเลย
ไอหลามเบบี้ชัก
เนี่ยมีราคาอยู่เดี๋ยวถ้านี่เดี๋
เวอร์โก้ไดเดม
ยวกูดูให้
Attack Speed
แบ็คบันนี่ เฮ้ยอันนี้ดีน่ารักโถ
เลดี้ตานี
ฟรีบวก3เอาไว้ช่วยเวลได้เยอะนะอันเนี้ย
เนี่ยอันนี้ที่กูได้
หมวกธนาทอสเหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยบอกมันก็เฮ้ยออเตตันหนึ่ง
อ๋อ status บวก1เลยเหรอ
เฮ้ย เพิ่มพลังป้องกันขึ้น 2% ด้วยนะเว้ย
ยี่
โอ้โห
<laughs>
เฟี้ยวเลย
ตะตุงแช่
เฟี้ยวเลยมึง
เฮ้ยแต่โดนัทอะได้แพงโดนัทแพงมาก
เฮ้ยไม่แพงเท่าไหร่
ก็พอมีราคามันบวกเลือด
อันนี้อะไรอะ
แว่นไง
เศษตังหลังตู้เย็น ไปแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยว
ก็พอได้อยู่นะหมวกไม่น่าเกลียดแต่ไอ้เหี้ยของเมื่อกี้
ใช่
ไอเทมสวมใส่
ดูนะครับ status ดู status ด้วยนะครับ
status ยังโหดอ่ะ
status สายดูดที่แท้ทรู เกิดมานั่งดูดอย่างเดียว
นี่เดี๋ยวไปดูราคาให้ถ้ามันตีเป็นอะไรมันมีคนนั่งรับอยู่
โอเคแล้วกูควรจะเปิดต่อไหมเนี่ย
ต้อง
อีก50อัน
อ่ะแล้วแต่
อีก 50อันมันเท่า
แล้วแต
เลย
ไหร่วะ
่
20,000 เอง ไปลุย ไม่เข็ด
ไม่เก็ต
ไม่เข็ด
เฮ้ยกดซื้อเหรอน้ำหนักไอ้นี่ช่องไม่พอ
ช่องไม่พอวะ
ไปเก็บไป
เอาต้องเอาของไปเก็บคลังก่อน
ก่อน
เอา equipment ไปเก็บเอ้ยคาฟ้ามีเยอะแยะ
คาฟ้าเปิดเลยเปิดเลยเออได้เยอะแยะ
เฮียมีตั้งเยอะใช้เดินไปทำไมวะเสียเวลาวะไหน
เออ
ลดลง90 อัน
ไหนวะ
ขวาขวาขวา
นี่
90 อัน
เออ
โอ้เหลือไอ้เฮีย
เหลืออะไร
เก็บอะไรไปบ้างวะ
อันนั้นนะเก็บให้หมดเลย
เก็บให้หมดเลย
นี่เศษตังค์หลังตู้เย็นหมดแล้วใช่เรียงเนี่ย
เศษตังหลังตู้เย็นที่จะทำให้กูนอนลงรถเป็นเดือน ไอ้
บ้านไหนบอกนอนห้องน้ำไง
เฮ้ยเราอย่าไปบอกเมียมันเราก็
ถ้าโชคดีก็ได้นอนห้องน้ำเพราะว่าพื้นเย็น
เราก็ซิบเมียมันก็พอ
อย่าไปบอกทำเหี้ยอะไรเราเงียบๆไป
ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ bay riffer job 46 นะครับ คืนนี้อาจจะเปลี่ยนเป็น blacksmith โดยที่ status ไม่อัพหาอะไรเลย
เอ้ย blacksmith job 50เว้ยกูจะตีดาบ
ก็ job 50 ไงครับ แต่จะ 50
ใครอยากหำใหญ่ให้ใช้ดาบธาตุของผมนะครับบรฟมีคำว่าบรฟอยู่ใช้แล้วหำใหญ่มาก
ใครวะ
พบได้ที่เซิร์ฟทอนะครับ
ใครวะใครวะโอ้ยเหี้ย ฟาคอน
ไปพอเปิดเลย
พอแล้วพอแล้ว
บอกกันนะ
ไร้สาระ
บอกด้วยพบได้ที่เซิร์ฟทอ
ทอกระดอก
ทอ
ทอก็ทอ
50 มาคำ
กูแนะนำอะไรรู้ป่ะ
ไม่เข็ด
กูแนะนำอะไรรู้ป่ะ
ว่า
สัญญาเพื่อน
ซัดยาวเลยนะคราวนี้กูยิงยาวเลยนะ
เออ
เออ
หนึ่ง
มึง
2
สอง
เปิดหน้าไอ้นี่ด้วยเปิดหน้า50อันด้วยจะได้รู้ว่าเกินไม่เกิน
เปิดหน้า50 อันโอเค
อ้าววัน
วัน
เดือนปี
เดือน
เป๊ะ
ปี กดให้หมดกดให้หมดกดให้หมด
เฮ้ยมีได้ของมีได้ของมีได้ของ
เฮ้ยได้ของด้วยเฮ้ยได้ของด้วยเฮีย
มีได้ของ
มีได้เสียว่ะ
โหนด
มีได้เสีย
โอ้ยสัตว์มาลุ้นลุ้น
อ้าวเอามาลุ้นให้เราได้กี่ชิ้น
เฮ้ยบอลฟอได้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยชื่อกู
บอลบอได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขึ้น
ชื่อขึ้น
เอ้ยแล้วทำไมชื่อกูขึ้นเป็นอย่างนี้อ่ะ
ดูมีชุดอะไรวะ
เฮ้อแต่ในเนี่ยมันจะขึ้นเต็มเอาไม่เต็ม
บอลอ ทำไมบอลอเป็นจุดๆวะ
เออเย่เย่
ชื่อกูหยาบเหรอ
มัน
ชื่อกูมันหยาบตรงไหนทำไมต้องเป็นอย่างนั้นด้วยอ่ะ
ไม่รู้
เอาดูให้ได้กี่ชิ้นเฮ้ย
โอ้อะไรอะ Shadow
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ลุ้นหมวกอย่างเดียว
Armor
ลุ้นหมวกลุ้นหมวก
สองหมวกกันเลย ชึบ
ป้าบเฮ้ย
เจเล่ครับ
เจ็ดโด
เฮ้ยเย็ดเค
ของดี
ของดี
มันขึ้นว่าเจเล่แคปอยู่แล้วเราก็รู้อยู่แล้วดิมันจะส่งส่องทำไมวะ INT บวก3 ATR บวก 2เพิ่มพลังป้องกันมนุษย์
อันล่างอันล่างพลังจะ
11% โอ้ยเหี้ย
เย็ดเคพลังป้องกัน8
ใส่ PVP ได้เลยเนี่ย
เฮ้ยอันเนี้ยของดีของดี
แต่เสียดายกูไม่ได้เล่น PVP กูตีดาบมึงเอาไปดิกูให้
จัด
เอาไปเลยเอาไปใช้เลย
ป๋า
ป๋า
อ่ะ F8 ต่อดิดูดิ
อ่ะมึงส่องพวกนี้ต่อมันได้อะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
กูไม่ได้ใช้กูจะเอาแค่
เอากระส่องไปเลย
กูอยากได้ของบวกเด็กกับของที่มันช่วยตีดาบอะ Shadow Armor
กระส่องไปเลย
คืออะไรวะ
ส่องเลยส่องให้หมดเลย
Dextrous Shadow Armor
ไม่ก็มา
เฮ้ยเด็กเหรอ
เด็ก
เออ
เออดีอยู่
Shadow Armor
กระเด็กมาสัก2ตัวแล้วกันนะ
กดให้หมดเลย
ไหนๆก็ดูดอาร์เชอร์2ตัวไปแล้ว
เออ
<laughs> อะไรอะ
เด็ก
เด็ก
มาดู
ลัก
ลัก
ลัก ลักลักพ้องไอ้เหี้ย
อันหลังเด็กเออ
เด็ก
โห
เด็กสอง
ไหนๆก็ดูดแล้ว
เด็กสองลักสาม ไม่ดิลักสี่
เออก็ยังไงก็ใช้อยู่ดี
เด็กสองลัก
เฮ้ยขอดูอันนี้หน่อย
เอ้ยนี่มันเป็นถุงมือหรือมันเป็นอะไรอะ
สี่ ถุงมือ
เฮ้ยเอาไปใส่ก็ดี
ได้อย่างนี้ได้
ก็นี่ไงก็เด็กกูก็เอาต้องใช้ตีดาบป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเมื่อน้ำหนัก0
แล้วตีแตกได้ไหม
ได้
ได้
ตีแตกก็คือของหายไปเลย
น่าจะ
ไม่ได้แค่-1เหรอ
เฮ้ย
กูเห็นว่ามันลบแค่-1ไหมเหรอ
ไม่ลบ แล็กไม่มีลบ
สัตว์ เอ้าไอ้ห่า
หายก็หาย
แล็กมีแต่แตก
เวียนเลย เลิก